สวัสดีครับ สะพานพระราม 10 EP ที่ 2 ตอนนี้ก็เดินมา ได้ไกลมากแล้วครับ แต่ยังไม่ถึงกลางสะพาน พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้ว ยังไม่ลับขอบฟ้ามีเมฆบัง
ไม่หายเลยพึ่ง
อ๋อ เหนื่อยนะครับ คนเยอะ นี่คือ EP ที่ 2 นะครับ นู่นเราต้องเดินไปนู่นอีก อีกประมาณ 500 เมตรถึงกลางสะพาน ไม่ 500 ดิ เดี๋ยวเป็นกิโลเลยครับ ทิวทัศน์สวยๆ
ก็จะถือไปแบบนี้เลย
สะพานพระราม 10 อันนี้ EP 10 นะครับ เฮ้ย EP 2 สะพานพระราม 10 EP 2
แป๊บเลย
หอบเหนื่อย ตอนนี้เดินมาน่าจะได้ 2 กิโลแล้ว เหลืออีก 1 กิโลถึงกลางสะพานหน้า เหนื่อยครับเหนื่อย สะพานพระราม 10 EP 2 EP 3น่าจะเป็นรอบค่ำ นั่นเป็นรถกอล์ฟเหรอรถกอล์ฟรับส่งขึ้นข้างบนนะครับ เหรอ หรือเฉพาะ VIP หรือเปล่า หรือเราไม่รู้ ก็จะมีจุดเปิดหมวกนะครับ มีจุดเปิดหมวกเด็กมีความสามารถหรือใครมีอะไรมาเปิดหมวกครับ แล้วก็ตีระนาด เด็กนู้นก็วาดรูป ยิ่งขึ้นมาข้างบนคนยิ่งหนาครับคนยิ่งแน่น รีบมานะครับครั้งหนึ่งในชีวิต ได้มาเดินขึ้นสะพาน เนี่ยผมก็ลืมชื่อเต็มอีกแล้ว ข้างบน นั่นมี อะไรนะพระสารีริกธาตุอยู่ข้างบนด้วยนะครับ คนยิ้มแย้มมีความสุขกันไม่ อากาศไม่ร้อนนะครับตอนนี้ลมก็ไม่แรง กำลังสบายๆ ตอนนี้แล้วนะครับเซลฟี่เป็นกลุ่มเซลฟี่ ครอบครัว
มันไม่รับอ่ะ มัน วิ่งชี้ว่าเป็นถังขยะ
คนเก็บบรรยากาศเก็บภาพ ครั้งหนึ่งในชีวิต ก่อนที่จะเปิดใช้เห็นว่าจะเปิดใช้วันที่ 29 นะครับ สะพานทศมราชัน สะพานพระราม 10
โอ้ยสวยมาก
กลุ่มสว
ไม่ทำไมมีใครอะไรเยอะแยะอ่ะ ไม่ใช่ส่งดอกไม้เดี๋ยวไม่ป้าอะไร
นี่คือสะพานพระราม 10 สะพาน ทศมราชัน ใกล้แล้วใกล้แล้วอีก500 เมตรหรือเปล่า <laughs> หวังว่าอย่างนั้นนะครับ
หนูอยากให้ใคร นั่งตรงขอบปูนอันนี้ให้หนูถ่ายรูปให้สวยมาก
พอ EP 2เริ่มมาใกล้ จุด กลางสะพาน เริ่มหอบครับเสียงเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว แล้วก็มีซุ้มมีจุดให้เปิดหมวก ใครมีความสามารถพิเศษอะไรก็มาเปิดหมวกครับ นี่เรามาแสดง ตอนนี้เริ่มมาใกล้ถึงแล้วครับ น่าอีก ยังไม่ถึงจุดขายของ ยังไม่ถึงจุดทำงานจุดขายของเลย สะพานทศมราชัน EP ที่2พญานาค คู่กันกับสะพานพระราม 9นะครับนี่คือสะพานพระราม 9นี่คือสะพานพระราม 10ข้างกันครับ สำหรับ EP ที่2แค่นี้นะครับเดี๋ยวพบกันอีก EP 3เดี๋ยวไปลงรัวๆต่อกันเลย1 2 3เลยนะครับ สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ